กราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนรถดั้มทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กลับมาเจอกันค่ะที่อู่หรรษาอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตรีวิวรุ่นนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ก็เป็นหัวเมกาหัวแคปนะคะ หัวเมกาซีรีส์ห้าร้อยนะคะ หัวแคป เครื่องคู่ตัวของคันนี้นะคะ มาเป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เราใส่เป็นคัสซีไทยนะคะ ลูกค้าสั่งจองสั่งประกอบนะคะ ให้ใส่เป็นคัสซีไทยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเจ็ด เจ โอ แปด ซี นะคะ คัสซีไทยหัวแคปนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆคันกันค่ะ ตัวนี้อะไรแต่งเพิ่มเติมมานะคะ เป็นราวไฟสปอตไลท์ หนึ่งชั้นนะคะ บาตาเน่อีกหนึ่งชั้นจ้ะติดฟิล์มสีดำนะคะ ขากระจกโครเมียมนะคะ แก้มซี่กระจังปังตอกันชนนะคะ มือโหน มือเปิดประตู กันสาดประตูนะคะ ก้านปาดน้ำฝนนะคะ ก็เป็นโครเมียมนะคะ ตามนี้เลย ก็สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ แปด ซี หัวแคปคัสซีไทยค่ะ สีตัวนี้เป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ ความยาวกระบะอยู่ที่สามเมตรเจ็ดสิบเซนค่ะ รวมฝาท้าย ฝาข้างห้าสิบนะคะ เป็นระแนงสองไม้ เสาสูงแปดสิบเซนค่ะ ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้คอกบรรทุกข้าวเนาะ ไว้สำหรับฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ ที่สั่งเพิ่มเติมจากทางอู่มานะคะ เดี๋ยวพาไปดูคอนโซลหน้ากันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ คันนี้สวยมากนะคะ เป็นบันไดหัวเก๋งมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ คอนโซลภายในนะคะ ทำเป็นเบาะหนังให้ใหม่ค่ะ ลายนี้ก็เป็นสีดำล้วนตะเข็บแดงนะคะ มีแคปด้วยค่ะ ผ้าม่านติดรถมานะคะ ถอดซักให้ประกอบเข้าใหม่นะคะ ตามเดิม บนหัวเก๋งก็ถอดล้างทำความสะอาดค่ะ ประกอบให้ใหม่นะคะ ขับไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าด้วยค่ะ ได้น้ำติดรถไปดื่มตามทางตอนขับกลับด้วยนะคะ คันนี้ คันโยกดำนะคะ เราทำเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้ อ่าข้างหลังหัวเก๋งนะคะ ก็เป็นลายธงชาติเต็มผืนนะคะคันนี้ ส่วนตัวกระบอกดำนะคะ ที่ยกให้ดูเมื่อกี้ลูกค้าสั่งเป็นตัวกระบอกสีชมพูนะคะ ถังลมของคันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมค่ะ ระบบลมระบบเบรกนะคะ ก็เป็นทิฟฟี่ค่ะ เป็นคัสซีไทยนะคะ ตัวนี้ตัวระแนงนะคะ ตัวกันหมาแล้วก็ตัวระแนงสองชั้นทำเป็นลายไทเทนะคะ การเดินท่อของคันนี้นะคะ ใส่เป็นท่อพักฮะให้นะคะทำเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวออกหลังหนึ่งลูกนะคะ ตามนี้เลย แหนบเราเสริมให้ลูกค้าพร้อมใช้งานประมาณนี้นะคะ ข้างหลังก็รวมกันแล้วก็ประมาณแปดตัวนะคะแหนบหลังนะคะแหนบหน้าก็ประมาณข้างละสี่ตัวนะคะ เป็นคัสซีไทยหน้าใหญ่ค่ะสำหรับตัวนี้ลูกค้าเลือกเอาเป็นคัสซีนิสสันนะคะ อ่าเหล็กดามนะคะเหล็กดามตรงคัสซีเราก็ใส่เป็นตัวหนาตามนี้เลยนะคะสิบห้ามิลใหญ่ๆแบบนี้ให้ลูกค้าเลยค่ะ คัสซีไทยนะคะคันนี้ ส่วนลายเสาหน้าเสาท้ายนะคะ ก็เป็นลายเพชรนะคะ ตัวแถบกลางฝาข้างเราเล่นลายให้ด้วยนะคะ ตัดกับตัวสีรถนะคะ เด่นมากเลยค่ะ มาดูข้างๆกันอีกรอบนึงเนาะยางก็เป็นยางใหม่ทั้งหกเส้นนะคะ เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกนะคะ ตัวนี้ ฝาท้ายก็เป็นทรงนี้ค่ะ ปากนกแก้วงับข้างนะคะ ดันท้ายหูช้างคู่ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ อ่าส่วนตัวบังฝุ่นข้างหลังนะคะ ลูกค้าสั่งให้เราใส่เป็นสามแผ่นนะคะ หน้าเต็มแต่ว่าตัดเป็นสามส่วนสามแผ่นตามนี้เลยนะคะ ลายข้างหลังนะคะ ติดตรงแผ่นป้ายทะเบียนก็ทำเป็นลายธงชาติเหมือนกันนะคะ ตรงติดแผ่นป้ายนะคะ ถ้าทำเป็นลายธงชาตินะคะ มันจะดูเด่นๆดีนะคะ ตัวนี้ ลายเดียวกันกับลายเสานะคะ ลายเพชรค่ะ สวยๆตามนี้เลย เอามาดูอีกข้างหนึ่งกันนะคะ ข้างหนึ่งนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะ สีรถดำนะคะ แล้วแต่โฉลกลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ รูปการ์ตูนรูปอะไรก็สั่งได้หมดนะคะ สไตล์การแต่งนะคะ ออกแบบได้ทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ แต่งมากแต่งน้อยราคาต่างกันนะคะ ถ้าแต่งประมาณไหนก็โทรมาสอบถามได้นะคะ แต่งมากแต่งน้อยคุยกันได้ค่ะ ราคารถได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคัสซีไทยนะคะ ตัว Jo8C หัวแคปคันนี้ ถังน้ำมันคู่รถนะคะ ของคันนี้มาเป็นถังร้อยลิตรตามนี้เลย แบตใหม่ทั้งสองลูกนะคะทำที่ล็อกให้เรียบร้อยตามนี้เลยค่ะ ครอบน็อตกระทะนะคะ ใส่ให้ด้วยนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ สีฟ้าๆนะคะคันนี้ มาดูคอนโซลอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ สวยงามตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆคันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอบๆคันกันเลย ตามนี้นะคะ คันนี้ก็ติดเป็นฟิล์มสีดำนะคะ ตัดกับสีชมพูอมม่วงนะคะ สวยๆเลย ชุดแต่งลูกค้าสั่ง จัดตามนี้เลย วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ ไม่ได้ยกให้ดูเครื่องของคันนี้นะคะ ช่างก็เลิกงานแล้วเนาะเรามาอัปเดตให้ดูช่วงเย็นๆของวันนี้ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นหัวแคป เจ โอ แปด ซี คัสซีไทยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้เครื่องตัวนี้นะคะ ทางอู่ยังมี ว่างนะคะที่เพิ่งลงมาใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นคัสซีนอกนะคะสองคันนะคะ หัวเมกาแคปหัวเดียวก็มีค่ะ พร้อมใช้งานก็มี เป็นหัวลากคัสซีก็มีนะคะ ถ้าอยากได้เครื่องตัวนี้ไปไว้ใช้งาน ก็ทักมาสอบถามได้เพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ของอู่หรรษานะคะ ก็บันทึกไว้ได้ค่ะลูกค้าและก็ เอฟ ซี นะคะ เบอร์โทรทั้งสองเบอร์นี้ก็สามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ อู่หรรษาก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมรถของเรากันเยอะๆนะคะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคาค่ะ ให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ ถ้าถูกตาถูกใจคันไหนก็แวะมาอุดหนุนรถจากทางอู่หรรษาของเราไปไว้ใช้งานกันได้ค่ะ ก็ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มารีวิวคันนี้ให้ได้ชมกันนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยค่ะที่เป็น เอฟ ซี ของอู่เราเนาะไว้วางใจรถจากทางอู่หรรษานะคะ มาจับจองแล้วก็จะมารับไปไว้ใช้งานสำหรับหัวเมก้าแคป เจ โอ แปด ซี คันนี้นะคะ คัสซีไทยสวยๆแบบนี้เลย เราเก็บงานให้ลูกค้าละเอียดตามรูปภาพที่เรากำลังอัปเดตให้ชมตอนนี้เลยนะคะ สีไหนชอบแบบไหนก็สามารถสั่งมาคุยมาโทรสอบถามคุยกันได้โดยตรงนะคะที่อู่ของเราค่ะ อ่าสวยไหมคะลูกค้า ถ้าสวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้อู่หรรษาของเราด้วยค่ะ ไว้เป็นกำลังใจนะ อ่าเวลาเราลงคลิปหรือว่าอัปเดตรถที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ก็จะได้รับชมก่อนใครเลย หรือว่ามีรถเข้ามาใหม่นะคะ ที่เป็นรุ่นที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็จะได้แวะมาดูมาจับจองนะคะ มารับไปใช้ใช้งานได้ก่อนใครนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เอาคันนี้มาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้หัวเมกาซีรีส์ห้าร้อยหัวแคปเครื่องคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะคะสองร้อยสิบหกสูบปั๊มสายคันเร่งธรรมดาค่ะ คันเร่ง สายเนาะคันนี้ความยาวอยู่ที่สามเมตรเจ็ดสิบรวมฝาท้าย ฝาข้างห้าสิบ ระแนงสองไม้นะ สเปคกระบะลูกค้าสามารถสั่งได้เลย ชอบความยาวเท่าไหร่นะคะ ความยาวจากสามเมตรห้าสิบถึงสามเมตรแปดสิบเนี่ยเป็นราคาเดิมไม่ได้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งกระบะสี่เมตรนะคะ ทางอู่ขอเพิ่มราคาอีกนิดหน่อยค่ะไม่มากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาเหล็กก็แพงนะคะ เราก็ขอขึ้นกับลูกค้านิดๆหน่อยๆคงไม่ว่ากันเนาะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันค่ะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ